สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ด TV
ปี 2
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรายการที่เรตติ้งนี้นะครับ นับวันยิ่งพุ่งปิดอปิดอปิดเลยทีเดียว
กำเดาแทบไหลนะฮะกระแทกหน้าจอเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห อ ปิดอปิดอปิดอยู่บ้านไม่ได้นะ2 ทุ่มกว่าๆวันพุธ
เอะอะอปิดอปิด
โอ้โห
ไหลเลยนะครับ
บางคนนี่ดูรายการเราสองคนปุ๊บเข้าเบรกแรกมาอปิดอปิด
อ่าฮะ ว่าขี้แตกนะฮะน่าจะเป็นขี้แตกมากกว่านะครับ
อ่ะช่วงนี้นะครับพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลเนี่ยนะครับทีมเราเนี่ยนะครับ
ครับ
หาคำว่าชนะน้อยอ่ะ
อย่าแพ้เขานะเขานะเขานะเพราะฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่ถ้ารักกันลองดูลองดูลองดู
เขานะเขานะเพราะฉันเชียร์อยู่
ถ้าอยากเป็นแฟนต้องทำคะแนนเอาให้จบเลยพี่
พี่แก่แล้ว
เหรอ
สงสารพี่บ้าง
ระวังเลือดลมไม่ค่อยไหวนะพี่
แน่นอนนะครับพวกเราครับพลพรรคกวางสงต้องช่วยกันเอาใจเชียร์นะครับทีมรักของเรานะครับให้คว้าชัยชนะมาเก็บ3แต้มมาเยอะ
ครับ ครับ ลุ้นกันต่อไปนะฮะอย่างที่บอกไว้ว่าสงครามยังไม่จบนะฮะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
ๆครับผม ถูกต้องครับหมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้ไง
สุดยอดเลยเชียร์ต่อไปนะฮะ
และแน่นอนครับแมตช์ที่พวกเรารอคอยนะครับนั่นคือวันที่9เดือน9นั่นเองนะครับ
โอ้โหแมตช์นี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเลขงามยามดีเลิกงามก็ยามดี
ครับผม ครับผม
ซึ่งงานนี้นะฮะเราจะเปิดบ้านพบกับ BBCU นะครับถล่มแน่นอนวันนี้
โอ้โห จริงๆก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะ
ครับ
กับ BBCU นะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับพวกเราพลพรรคกวางซงครับ
ยังไงครับพี่โจ
ด้านหลังเห็นป่ะ
จุดฉันจะเวียงเธอให้สูง
โอ้โหเฮ้ยนี่แฟนแกแฟนพันธุ์แท้เหรอ
เก่งน้ำสไตล์ไง
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับวันที่9เดือน9นะครับเราจะพบกับลูกแพรไหมไทยนะครับ
ครับ ไม่มา
ที่ยูไนเต็ดสเตเดียม
ไม่มา
หยดแค่จ้าวาสนาบล็อก
ใส่หมวกได้เลยพี่เปาก็
วงซิล
แน่นอนนะครับเจ้าของเพลงฮิตมากมายนะฮะสองรักเวียงหรือว่าจะเป็นดาวนะครับรับรองว่าวันนี้เนี่ยเราจะเหวี่ยงนะฮะเหวี่ยงทั้งฟุตบอลทั้งเกมนะฮะชัยชนะแล้วก็เหวี่ยงคอนเสิร์ตมันๆแน่นอนที่จัดให้กับแฟนคลับครับ
โอ้โห ครับผม เพราะฉะนั้น วันที่9เดือน9เนี่ยนะครับไปกันให้เต็มยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วก็ไปช่วยกันเชียร์พลพรรคกวางซงของเรานะครับ
ไปเหวี่ยง
วันนี้ครับในช่วงรายการของเราครับ
วันนี้เนี่ยบอกตรงๆนะฮะว่าใหญ่โตมโหฬารมาก
ครับผม
ใหญ่โตตรงที่ว่าเราจะไปค้นบ้านนะฮะกลับมาอีกแล้ว
คือใคร
ค้นบ้านอันโต
โอ้โห เนี่ยนะที่แกว่าโต
อันโตไง
นึกว่าจะไปค้นบ้านประธาน
อันโตนี่อันโตจริงๆเลย
อันโตนิโอคาดิโอ
ใช่แล้ว
กองหลังตัวใหญ่ยักษ์ของเราเนี่ยนะ
ใช่แล้วสุดยอดปราการหลังของเรา
โอ้ ตายแล้ววันนี้จะได้ไปบุกบ้านอีกแล้ว
พี่โจเนี่ยก็ไปซนไปค้นบ้านเขาไปทั่วเลย
ก็นิดนึงพี่ก็อยากรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้อยากจะรู้แล้วนะครับ
ครับ อ้าว อือหือ อ่าฮะ
แล้วช่วงบิ๊กแจ๊นี่เห็นข่าวๆเขาบอกว่าเขาจะไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวลือนะครับติดตามได้ในช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊เลยครับ
ไปเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊ะเหมือนเช่นเคย ทุกวันพุธสำหรับสัปดาห์นี้แจ๊ะจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกว่าจะมีข่าวสารยังไงบ้าง เราไปดูกันที่ข่าวแรกครับ ในวันที่ 1 กันยายน 2555 เชียงรายออกไปเยือนสมุทรสงคราม FC ที่สนามอบจ.สมุทรสงครามแมตช์นี้ก็ขอให้แฟนๆพลพรรคกวางซงส่งกำลังใจไปให้นักเตะด้วยนะครับผมโอ้โหเน้นกันจริงๆครับสำหรับวันที่ 9 เดือน 9 เดือนกันยายน 2555 ทางสโมสรเชียงราย เปิดประตูบ้านรับการมาเยือนของ BBCU หลังจากเกมนี้แล้วยังมีคอนเสิร์ตวงซิลไรอินยูไนเต็ดสเตเดียมเจ้าของบทเพลงแต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ สองรักหรือว่าสามรักสองรักว่าการเป็นคนรักคือเรียนรู้กันและกันแมตช์นี้ครับก็ขอให้แฟนๆพลพรรคกวางซงไปร่วมดูคอนเสิร์ตและชมเกมการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดกับ BBCU กันเยอะๆให้เต็มสเตเดียมเลยสำหรับข่าวสุดท้ายในสัปดาห์นี้แฟนๆพลพรรคกวางซงท่านใดที่เก็บหางบัตรหรือตั๋วเข้าชมในแมตช์ที่เชียงรายยูไนเต็ดเตะในบ้านครบทุกนัดจะได้ไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเราจะจับรางวัลในแมตช์สุดท้ายของฤดูกาล 2012 ที่เชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่าลืมเก็บหางบัตรนะครับเพราะสำคัญมากจะได้ไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วยกัน โอ้ยเสียใจจริงๆครับโอ้โหข่าวที่สำคัญที่สุดเทปนี้ครับเป็นเทปสุดท้ายของบิ๊กแจ๊ะแล้วเพราะเข้าหน้าฝนแล้วครับแจ๊ะต้องไปลงรูเพื่อไปจำพรรษาสักครู่หนึ่งอย่าลืมครับคิดถึงนะวันไหนคิดถึงก็เอาน้ำรอดูตุ๊ดๆแจ๊ะก็มาโห มาหาแฟนๆพลพรรคกวางซงและหลายคนอยากจะรู้ว่าแจ๊ะจะไปทำภารกิจอะไรให้กับเชียงรายยูไนเต็ดก็ติดตามได้ในที่เชียงรายยูไนเต็ด TV นะครับผมและสุดท้ายแล้วแจ๊ะก็เอาคลิปฮาๆมาฝากเพื่อมอบความสุข และเทปสุดท้ายครับไปดูคลิปกันเลย
El colombiano. ¿Ah? Perdió el colombiano la medalla de oro. Ahora celebra, mi hijo, ahora. Primero hay que pasar la raya. A ver, esto es para repetición, pero para mí el colombiano.
Quedó descalificado, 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 descalificado.
Estaba descalificado ¿quién? ¿El colombiano?
Sí, Alex, Alex, Alex. Descalificaron a Alex.
Ganó Corea. Colombia no puede perder esta medalla, sí, por Dios. Miren al coreano. Y no se dio ni cuenta, por Dios, el coreano, miren cómo aprieta desde atrás. Mira el coreano, mira el coreano, mira el coreano, mira el coreano. No se dio ni cuenta, por Dios. No se dio ni cuenta, el coreano es campeón del mundo, señoras y señores. Y esto.
El americano le alcanza a sacar el bronce, creo.
Se pierde el bronce también.
A ver, viene. Pasa Corea, primer lugar. Oro para Corea.
Boris ya aflojó totalmente.
No, Boris ya había aflojado. El colombiano estaba celebrando, pero estaba fuera de la conversación.
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนู้นเราพาไปเที่ยวบ้านของใครนะ
เดินดู
สัปดาห์นี้ครับไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับเดินข้ามมา
ครับ
เราก็อยู่หน้าบ้านของ
อันโตนิโอ เคลาดิโอ
ตอนนี้เขาอยู่ในบ้านหรือเปล่า
คิดว่าน่าจะอยู่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ May I come in?
Okay, come.
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะครับ ตรงนี้มาปุ๊บเราก็เจอชั้นวาง
พี่ระวังระวังระวัง
เฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหมีงูไม่ธรรมดาครับผม
งูฟอย
ผมไม่กลัวงู มาดูที่ชั้นวางให้เขาอธิบาย
Japonês estava aí afora, não? Quando eu mirei aí adentro, aí eu coloquei ele, mas não coloca aí sempre, coloca na frente.
ปกติเขาไปวางข้างนอกแหละครับเมื่อกี้ก็มันจะรู้ตัวว่าจะมีคนบุกบ้าน
ผู้ไหนที่ใช้บ่อยสุดอะไรยังไง
ลูกชาย
มาเขาบอก
Yeah.
นะครับ
ถือว่าเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้
อบอุ่นนะฮะสังเกตรูป
นี่ไปเที่ยวที่เดียวกับแอสซันเซาวะเนี่ย
น่าจะทริปเดียวกันนะครับ
โตโย่เล่นพระเครื่องด้วย มีพุทธคุณอยู่ในนี้ด้วย
ก็เป็นตอนที่เชียงรายเชื่อกับทีมเชียงใหม่ก็ได้มาจากทางโคเล็กนี้
อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปต่อด้านในต่อให้โตโย่นำไปตรงนี้จากการสันนิษฐานครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นโต๊ะทานข้าว
นี่กินข้าวกินข้าว
อันนี้กินข้าวกินข้าวอันนี้เบคแฮมชอบหรือว่าโตโย่ชอบ
ไปกันอะไร
เปิดตู้เย็นมาโอ้บ้านนี้น่ากินกว่าบ้านอาซุนเซาอีกอะ
สมบูรณ์กว่าเยอะเลย
บัตรถามโตโย่หน่อยว่าทำไมถึง
หลายยี่ห้อ
เยอะขนาดนี้
ก็คือเขาก็บอกเขาชอบ
มันจะมีพวกขนม
ก็มีเล
จะมีหมดนะขนมไหมนะ
ครับเปิดไว้หลายวันยัง
Yes, pode, pode, pode. Tem um ano que está aberto, não é?
เขาบอกเปิดมาปีนึงแล้ว
โอ้
ข้าวโพดสังเกตดูนะครับ
โอ้ ใครกินใครกิน
Eu gosto, eu gosto.
เขาบอก
มันอิ่มแล้วหรือยังไงทำไมเหลือ
ได้อิ่มแล้ว
เอาโอเคไม่มีอะไรตรงนี้ผ่านไปจบเรียบร้อยสังเกตว่านักเตะชาวต่างชาติเนี่ยจะขาดพวกซอสมะเขือเทศไม่ได้คุณผู้ชมอ่ะตอนนี้เราดูโซนตู้เย็นไปเรียบร้อยแล้ว
โต๊ะอาหารก็ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผ่านมาตรงนี้
อ๋อ
มาเรือ
อันนี้น่าสนใจในหม้อ
Feijão, feijão.
อ๋อนี่นะครับที่ผมว่าที่เขาทำกิน
อ๋อเหมือนอาซัมซาก็กินเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อต้องคนๆอย่างนี้เป็นอาหารที่โปรดของชาวบราซิล อาหารหลัก
ใช่ครับ
Feijão, feijão.
ครับผม
Feijão
หอมหอมหอมโอ้โหถามหน่อยว่าทำไมเทพต้องขวดไว้เยอะแยะขนาดนี้
Porque tomamos muita água e ficou aí para dar um senhor quando passar aí, tá esperando esse senhor que não passa, não passa.
อ๋อคือบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนคือออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วไงครับแล้วก็กินน้ำเยอะบริโภคน้ำเยอะแล้วก็เนี่ยจะเก็บไว้ทีละเยอะอย่างนี้แหละเผื่อว่า ซาเล้งผ่านมาอะไรที่ว่าเขาเอาขวดไปขาย
อ๋อ กระเถิบไปอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบซิงค์ครับเอาไว้ล้างนะครับนี่ทิ้งไว้กี่วันแล้วโตโย่
Recém comemos, aí ficou assim, <laughs> todo dia.
เพิ่งมา
คู่เก่งเนี่ย
คู่เก่งของโตโย่คือคู่ไหน
A botina de treinamento.
นี่คือเขาจะใส่ซ้อมแหละครับแต่ว่าคือคู่รักคู่หัวเขาจริงเขาอยู่ข้างบน
Treinamento.
เนี่ยคือใส่ไปซ้อม
อ่า
สลับกันไป
Como vou sair? Como vou sair? Então eu assei a bolsa primeiro, depois sair, quando venir, pega a bolsa e fica.
นั่นแหละครับก็คือก็เขาก็จะเก็บไว้ในกล่องเลยนะไอ้คู่ที่เขาใช้ปกติเนี่ย
แสดงว่ามันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราไปดูข้างบนตอนนี้เรามาอยู่ชั้น2เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องบรรยากาศจะคล้ายกับเทปที่แล้ว
ซัมเซา
ถูกต้องครับนะฮะเราจะไปดูห้องนี้ก่อนนี่คือห้องของใคร
Para minha senhora, dormimos todos acá.
ก็คือทุกคนนะครับในครอบครัวก็นอนที่นี่หมดเลย
นอนรวมกัน
อันไหนคือเตียงของโตโย่
Eu não tenho cama, então todos dormimos juntos. Sim, a grande, a minha hija grande acá, dorme acá e os três dormem acá.
ก็ไม่ได้มีเตียงไหนพิเศษที่เขานอนหรอกวันไหนอยากนอนเตียงนี้ก็นอน
อ๋อ
อยากนอนเตียงนี้ก็นอนนอนกับลูกสาวอะไรเงี้ยนอน
Às vezes eu durmo com minha hija, com a Nina, e às vezes eu durmo com o menino acá, esse câmbio.
แบบบางทีนอนกับลูกสาวนอนหลับก่อนนอนเตียงนี้เดี๋ยวมากอมลูกชายต่ออะไรเงี้ยสลับเตียงไป
สลับกันไปสลับกันมา
ก็เป็นเตียงนอนนะครับสีร้อนแววไป
นะฮะแล้วในห้องก็จะมีกาต้มน้ำร้อนเอาไว้ทำอะไรครับ
Isso é para fazer o leite à noite, que antes de dormir e depois de acordar, tem que tomar o leite. Aí fazemos aí água caliente, água fria e dá o leite.
นมนี่แหละครับ
อ๋อ
ให้ลูก
ให้น้องๆกิน
ให้ลูกกินเผื่อเขาด้วยมีทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นอะไรเขาก็กินได้
นะอันนี้ตู้เสื้อผ้าใครครับ
E todos nós, eu penso que era da minha hija.
เปิดดูเปิดดูของเด็กๆ
ตอนนี้น่าจะเป็นลูกสาว
ตัวนี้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 
ไอ้
ได้ผ่าน
ว้าวก็จะมีชุดของทั้งโตโย่แล้วก็แฟนของโตโย่นั่นเอง
ครับ
ข้างบนก็จะมีของเล่นลูกถามโตโย่ว่าชุดเก่งๆชุดโปรดๆที่ใส่บ่อยๆชุดไหนครับ
เชียงรายยูไนเต็ด
บอกว่าใส่บอยสุดก็เชียงรายยูไนเต็ด
อ๋อ
Minha roupa tá achar, tem outro armário também.
บอกว่าเสื้อผ้าเขาเอาไปทิ้งไว้อีกห้อง
เดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูก็มาถึงห้องนี้อันนี้ถามโตโย่ว่าห้องนี้เป็นห้องอะไรยังไงครับ
Essa peça é para minha é para o hijo ou a hija. Então, como estamos há muito tempo um longe do outro, estou longe da família, né? A família ficou há 4, 5 meses e só a hora então ficamos todo mundo aí, melhor para não ficar longe um do outro.
อ๋อนั่นแหละคือแต่ก่อนนะครอบครัวคือเขามาอยู่นานหลายเดือนไงก็คือห้องนี้ก็เลยจะให้ลูกชายลูกสาวนอนแยกกันนอนเองบ้างช่วงนี้คือไม่ได้มาอยู่นานครอบครัวเขาจะกลับประเทศอินโดนีเซียแล้วก็เลยนอนด้วยกันด้วยดีกว่าใช้เวลาด้วยกันให้มากที่สุด
ให้คุ้มที่สุดนานที่สุด
โอเค
Porque não vai ficar muito tempo acá.
นั่นแหละ
2 meses depois.
มาอยู่แค่2 เดือนก็กลับแล้ว
มาดูตู้นี้
มีหนังสือด้วย
E tem uma lá de dalam ada Shanghai. Quando jogamos já, aí tem a equipe do Shanghai, estou aí, então você guarda a foto.
เพราะว่ามีภาพเขาเลยเก็บไว้เลย
อ๋อ
Aí guarda a foto.
ครับ ก็จะมีของอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นพวกถุงเท้าครับผ้าพันผ้าก๊อตอะไรอย่างเงี้ยพวกเหมือนอันซัมซาวไม่มีนะพี่นะที่เป้าขาดอ่ะ บนเสื้อแข่ง
เอามาดูสักตัว
ไม่ขาดมั้งอย่างเงี้ย
ไม่ขาดเลยใหม่เลย
ทำไมต้องซื้อมาเยอะขนาดนี้ปักถามหน่อยฮะ
Eu gosto de colecionar também. Te gusta? Você gosta?
เขาบอกเขาชอบไอ้ตัวยี่ห้อนี่แหละครับ
E lá se usa uma, às vezes usa outra e depois.
นี่แหละก็คือเขาได้เปลี่ยนใช้ตลอดเวลา
อ๋อ ใหม่ตลอดบ้าง
É só novo, então não sei ainda.
อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยใหม่ๆสด
จะไม่เหมือนไม่ค่อยมีอันเก่าๆไว้ครับเหมือนเป็นของใหม่ๆเลย
ที่บอกว่ามีรองเท้าคู่โปรดอยู่หนึ่งคู่ที่ใส่กล่องตามมาดู
ตรงนี้
ครับ อันนี้เป็นคู่โปรดคู่หวงของโตโย่เลยนะครับ
ใส่แข่งเลยนะครับ
E acá tem o nome,
Limited
nome de minha senhora, meu nome, o número, e acá tem o nome dos filhos.
ชื่อท่านไปสลักชื่อมาเลยนะครับ ก็ชื่อลูกสาวลูกชายนะครับ เบคแฮมนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อเขาแล้ว AC
หมายเลข
เขาหมายเลข32อันนี้ก็ชื่อของเมียเขานะครับ
ทีนี้มาดูในกระเป๋าหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้างนี่เป็น
เกงใส่ตอนแข่งเช่นกันคือใส่ซับข้างใน
นี่คู่เก่ง
โอ้
ถือไว้เนี่ยนี่เลย
อันนี้ก็จะเป็นคู่
Roupa de treinamento,
โอ้โหพับไปหมดเลยดูสิ
roupa para sair.
เรียบร้อยมากเรียบร้อยมาก
อันนี้คือกระเป๋าคือเขาพร้อมใช้งานดีครับ
เหมือนเขาจะไปขายของตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ารองเท้าสตั๊ดนะครับที่โตโย่ใช้แข่งขันนะครับมีอยู่ก็หลายคู่เหมือนกันนะครับถึงขั้นที่ไปสั่งปักเลย
เป็นชื่อ
เป็น limited
ชื่อแฟนชื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับวันนี้ไหนๆก็มาบุกบ้านโตโย่เหมือนเดิมครับบัตรครับโตโย่ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้โตโย่แจกของรางวัลกับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ในบ้านนะครับเล่าให้เขาฟังก่อนว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาซัมซาวเนี่ยแจกบ็อกเซอร์ไปนะฮะกับการตั้งคำถามหนึ่งคำถามใครที่เป็นผู้โชคดีแล้วของรางวัลโตโย่ไปนะครับติดตามได้ในรายการผักเชิญครับ
คำถามร่วมสนุกตอนค้นบ้านอันโตนิโอ คำถาม แมตช์แรกที่อันโตนิโอ เคลาดิโอ ลงเล่นให้กับเชียงราย ยูไนเต็ด แมตช์นั้นเนี่ยเจอกับทีมอะไรจำได้ไหม รู้คำตอบที่ถูกต้องแล้วตอบให้ไวและถูกต้องหน้าแฟนเพจ CRUTD TV คนไหนตอบถูกรับไปเลยเสื้อที่ใส่แข่งของอันโตนิโอ เคลาดิโอ พร้อมลายเซ็นไปกอดให้อุ่นๆเลย อยากได้อยากได้
Action. Action.
Go.
Let's go.
แต่ว่ายากไหม
หวังว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะจดจดจ้องจ้อง
ครับ
รออยู่ว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยของรางวัลของอันโตนิโอเป็นอะไร
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
นะฮะก็ถ้าเกิดใครตอบคำถามของอันโตนิโอถูกนะครับก็รับไปเลยของรางวัลชิ้นนั้น
ครับ ก็ถือว่าคำถามเนี่ยยากพอใช้ได้นะฮะก็เป็นออกแนวบอกว่าสปช70คะแนนเลย
ครับผม มันก็ไม่ยากขนาดนั้นไม่ได้สอบโอโนเอเน็ต
เอาเหรอ
แต่ว่าจริงๆนะครับช่วงบิ๊กแจ๊ก็จะไม่มีแล้ว
ครับ
นะครับรวมถึงรูปแบบรายการของเราเนี่ยนะครับนี่น่าจะเป็นเทปสุดท้าย
อืม จริงเหรอ
นะครับที่เป็นภารกิจกว่างโกออนแบบนี้
โอ้เศร้าเลยนะพี่ใครที่แบบติดตามการเปิดบ้านนะฮะการเจาะลึกชีวิตของนักฟุตบอลเนี่ยก็อดนะดิ
ครับผม คือจริงๆเนี่ยเราอยากจะให้รูปแบบรายการของเราเนี่ยเจ้มจนมากกว่านี้
เจ้มจนเลยเหรอพี่
จริงๆนะฮะก็ต้องติดตามครับว่าเดือนหน้าเนี่ยนะครับเป็นสิริฤกษ์ดีแล้วนะครับที่เราจะเปลี่ยนรูปแบบรายการแต่ว่ารูปแบบรายการของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานเฮฮาหรือว่ามีสาระมากมายเพิ่มขึ้นขนาดไหนต้องติดตามนะครับกับเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ อ๋อ ฮะ ครับ อืม
TV แล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงถามต่อไปว่า
ครับ ยังไงพี่โจ
เราสองคนยังอยู่ไหม
ถามว่ายังอยู่ไหมถ้าออกไปเนี่ยก็ไม่รู้ทำมาหากินอะไรนะครับ
คนอย่างพี่กาโน่
ทำไมพี่ว่ามา
ครับที่อยู่ได้
ครับใจพี่ไม่อยู่เหรอ
พี่ก็อยู่
ใจนี่สู้จริง
เพราะฉะนั้นนะครับต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าสัปดาห์หน้าเดือนหน้าเนี่ยนะครับรูปแบบรายการของเราจะเป็นอย่างไร
ๆครับ อืม ติดตามได้ครับ
นะฮะแต่ว่าวันนี้ครับทิ้งทวนทิ้งท้ายครับก็ยังมีของรางวัลมาแจกอยู่เหมือนเดิม
ล่าสุดเนี่ยโอ้โห นับกันเจ้าละวันนะครับ
นี่
คนที่มันเอาลงนี่ก็ เอาลงมาครึ่งตัวมันก็มีเต็มตัวก็มี
มันเป็นความสนุกสนานในรายการนะครับยังแจกอยู่เหมือนเดิมครับกับผ้าพันคอของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับตอบให้ถูกตอบให้ไวครับว่าเจ้าตัวแมสคอตของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
CRUTD Man ตัวน่ารักเล็กๆเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีทั้งหมดกี่ตัวมันชแวบออกมากี่ที
ครับ ก็นับให้แม่นแล้วฮะแล้วก็ฝากกันด้วยนะฮะใครที่ไปเม้นก่อนอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาบอกมีนะเม้นก่อนเสร็จแล้วก็ไปแก้ทีหลัง
ครับผม ตีมือหักเลยนะฮะ
ถ้าเราเห็นเนี่ยจะถือว่าเป็นโมแคะเลยนะครับอ๋อ
โมคะ โมแคะนี่แกจะไปขายขนมครกกันหรือไง
โมคะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับก็ คืออยากแจกทุกคนแหละอยู่ที่ว่าใครดวงดีอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม ครับผมซึ่งรูปแบบรายการใหม่นะครับบอกได้คำเดียวนะฮะว่าของรางวัลเนี่ยหลายคนบอกว่าโหตายแล้วป๋าเนี่ยแจกผ้าพันคอ
โอ้โห
เดี๋ยวเจอรูปแบบรายการใหม่ของเรานะครับของรางวัลเนี่ยอึ้งกิมกี
งั้นต้องเป็นบิ๊กป๋าเลยสิโอ้โห
เอาล่ะพูดถึงขนาดนี้แล้วสัปดาห์หน้าเข้ามาติดตามรูปแบบใหม่กันแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้เวลาของเราหมดแล้วละครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่คอยสนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ
ติดตามกัน ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นลีโอนะครับหรือว่าจะเป็นธอสนะฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะแล้วก็ทิพยประกันภัยครับ
ขอบคุณด้วยครับกับกางเกงยีนสวยๆกางเกงยีนโบวี่นะครับรวมถึงศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดเชียงรายและสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ติดตามรายการของเรากับเชียงรายยูไนเต็ด TV นะครับ
ครับผมสัปดาห์หน้าเจอกับรูปแบบใหม่ของรายการเรานะครับจะเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชียงราย เชียงราย เชียงรายยูไนเต็ด ถ้าคุณพร้อมชูมือขึ้นมา เรามาเชียร์ไปพร้อมกัน เชียงรายยูไนเต็ด We are United นี่คือพญากวาง ว่าเชียงรายอยู่ไหนลุกมาเชียร์ให้ขาดใจนี่หัวใจสีส้มแห่งเมืองเชียงรายเชียงรายยูไนเต็ด We are United นี่คือพญากวาง ว่าเชียงรายอยู่ไหนลุกมาเชียร์ให้ขาดใจนี่หัวใจสีส้มแห่งเมืองเชียงรายเขาว่าแพ้เป็นพระชนะให้เป็นมารมาร่วมกันเชียร์เชียงรายให้เป็นตำนานเป็นเสียงออกมาให้มันก้องทั้งจักรวาลประกาศเกียรติศักดิ์ให้คนรุ่นหลังได้กล่าวขาน Welcome to ดินแดนแห่งล้านนาเชียร์จนขาดใจนะกวางโซงเจ้าพญาไม่ว่าจะทีมไหนพวกเราสู้จนหมดเวลาถึงแม้จะเคยล้มขอให้เชื่อในศรัทธา